ปิ๊ง จิดาภาไม่ยอมแพ้ร่ายยาวความในใจเตือนสติคำพูดฆ่าคนได้อัดอั้นไม่ไหวดาราสาวปิ๊ง จิดาภาขอระบายความในใจกรณีเจอดราม่าขุดวีรกรรมเก่าหลังผ่านเข้ารอบ ห้าสิบ คนสุดท้ายเวทีนางสาวไทย สองห้าหกห้า แต่ว่าในรอบ ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายที่เพิ่งประกาศผลไปดาราสาวไม่สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้ทั้งนี้สาวปิ๊งได้ออกมาขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมพูดถึงดราม่าที่ถูกขุดผ่านไอจีส่วนตัวว่าขอบคุณกำลังใจและความเข้าใจจากใครหลายๆคนนะถ้าวันนี้คุณมานั่งเป็นปิ๊งคุณจะรู้เลยว่ามันหนักและยากมากแค่ไหนที่จะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวปัญหาในชีวิตปิ๊งอยากให้รู้ว่ากำลังใจจากคุณมันมีค่ามากสำหรับปิ๊งและขอขอบคุณทุกคนที่เกลียดปิ๊งยินดีด้วยคุณเป็นผู้ชนะแล้วแต่ปิ๊งจะพยายามพิสูจน์ให้ได้ว่าในวันหนึ่งว่าเรื่องจริงคืออะไรปิ๊งไม่ได้เป็นคนแบบนั้นปิ๊งแค่อยากจะใช้พื้นที่เล็กๆของปิ๊งนี้บอกว่าบางอย่างความจริงกับเรื่องที่คุณรับรู้ก็ไม่ใช่เรื่องเดียวกันแต่จะให้ไปนั่งอธิบายให้คนทั้งโลกเข้าใจก็ยากทำได้แค่ยอมรับการตัดสินใจของคนอื่นไปปิ๊งมันคลุมหัวหมาปิ๊งมันขับรถหนีด่านปิ๊งมันเหยียดคนปิ๊งมันชั่วบางทียังไม่รู้เลยว่าเรื่องความจริงคืออะไรก็มองไปแบบนั้นแล้วปิ๊งหรอขับรถหนีด่านเมาแล้วขับรถยังไม่ค่อยจะขับเลยให้เพื่อนมาส่งตลอดติดรถคนอื่นตลอดไม่ก็แกร็บเนี่ยคือความจริงแต่ใครจะรู้ล่ะทุกคนไม่ได้มารู้จักปิ๊งนี้คือแค่แคปชั่นเล่นกับเพื่อนก็เข้าใจไปงั้นแล้วภาพหนึ่งภาพวิดีโอหนึ่งวิดีโอแคปชั่นหนึ่งอันมันก็คงมองได้หลายมุมก็เข้าใจแหละถ้าวันหนึ่งคุณตั้งใจทำรายงานเล่มหนึ่งอย่างดีหาข้อมูลทุกอย่างด้วยตัวเองแต่ถ้าเจ้านายคุณกลับมองว่าคุณลอกงานคนอื่นมาอธิบายเท่าไหร่ก็ไม่ฟังคุณจะเข้าใจถ้าวันหนึ่งคุณเคยทำอะไรที่คิดว่าตัวเองไม่น่าทำเลยคุณจะเข้าใจคนเราจะโตแค่ไหนจะอายุขนาดไหนมันก็มีเรื่องผิดพลาดในชีวิตแหละในโลกสังคมทุกวันนี้คนด่าก็ด่าไปไม่คิดอะไรสนุกแต่คุณรู้ไหมว่าการที่คุณทำแบบนั้นมันฆ่าคนได้นะคำพูดมันฆ่าคนได้คนทำผิดเตือนกันดีๆพูดกันดีๆคุยกันดีๆแมสเซจมาตรงๆตัวๆไม่ต้องพูดกันแรงๆหรือบูลลี่กันก็ได้ปิ๊งไม่ได้ปกปิดอะไรทุกคนรู้เรื่องของปิ๊งอยู่แล้วรูปข่าวใน ไอ จี ก็ไม่ได้ลบไม่ได้ต้องการลบไม่ต้องขุดหรอกเดินมาถามปิ๊งเลยปิ๊งจะบอกเองว่าไปทำอะไรมามาถึงวันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกันขอโทษก็แล้วชี้แจงก็แล้วอธิบายก็แล้วช่วยบอกปิ๊งทีว่าปิ๊งต้องทำยังไงบางคนมีพิมพ์มาว่าต้องเอาถุงดำมาคลุมหัวคือถ้ามันต้องขนาดนั้นถ้าทำแล้วยอมยกโทษให้ยอมให้โอกาสก็จะทำสุดท้ายแล้วปิ๊งอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาแก้ปัญหาด้วยตัวเองเพราะคนอื่นก็คงไม่ได้มาเดือดร้อนอะไรหรือเป็นจริงเป็นจังอะไรกับเราแค่ฟังแค่ให้คำปรึกษาแล้วก็ผ่านไป ก็เป็นกำลังใจให้คนที่เจอปัญหาหนักๆในชีวิต ปัญหาปิ๊งก็หนัก มีปิ๊งเป็นเพื่อน แต่เชื่อว่าวันหนึ่งคุณก็จะผ่านมันไปได้ ถ้าคุณเป็นคนที่ให้โอกาสปิ๊งได้ ปิ๊งก็ขอบคุณนะคะ ปิ๊งจะรอ มันมีค่ามากๆ แต่ยังไงก็จะไม่ยอมแพ้ จะลุกเดินต่อไปให้ได้ในวันหนึ่ง แล้ววันนั้นปิ๊งจะกลับมาให้ได้ แฮชแท็ก ยิ้มให้ตัวเอง แฮชแท็ก ให้กำลังใจตัวเอง แฮชแท็ก ไม่ฆ่าตัวตายหรือยอมแพ้แน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ